วันนี้เราจะมาทดสอบคุณสมบัติของพื้น SPC กันนะครับ ว่าพื้น SmartMatt Pro มีคุณสมบัติที่เหนือกว่าพื้นชนิดอื่นๆยังไงบ้าง มาดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับ พื้น SPC SMARTMATT มีคุณสมบัติกันน้ำ ไม่ดูดซับน้ำและทำให้ไม่เกิดการบวม หรือพองตัวเมื่อน้ำหก สอง พื้นกันปลวกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากพื้นไม่มีส่วนผสมของไม้ และวัสดุในการผลิตพื้น SPC ไม่ใช่ไม้จริง แต่เป็นการผสมผสานระหว่างแคลเซียมคาร์บอเนตและ พี วี ซี บริสุทธิ์ วัสดุเหล่านี้ไม่เป็นอาหารสำหรับปลวก ทำให้ปลวกไม่สามารถทำลายพื้น SmartMatt ได้ครับ สาม มีคุณสมบัติทนทานต่อการขีดข่วนได้ดี เนื่องจากพื้น SPC มีชั้น Wear Layer อยู่บนผิวหน้าของพื้น โดยชั้นเคลือบนี้ทำหน้าที่ป้องกันความเสียหายจากการขีดข่วน และการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ครับ สี่ พื้นของเรามีการเคลือบชั้นผิวด้วย Easy Clean ยู วี ทำความสะอาดง่ายลบออกได้ทุกคราบ แม้รอยปากกาก็สามารถลบออกได้อย่างง่ายดาย ห้า และด้วยคุณสมบัติของชั้นเคลือบผิวด้วย Easy Clean ยู วี นี้ ยังทำให้สามารถทนต่อสารเคมีได้เป็นอย่างดีอีกด้วย จึงไม่ต้องกังวลหากเผลอทำน้ำยาเคมีหกใส่พื้น เพียงแค่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดก็พอครับ หก วัสดุพื้นของเราไม่ลามไฟ เนื่องจากวัสดุที่ใช้ในการผลิตมีคุณสมบัติที่ทนทานต่อความร้อน และไม่ติดไฟง่าย ทำให้มีความปลอดภัยสูงเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ เจ็ด พื้น SPC ใช้ระบบการติดตั้งแบบคลิกล็อก ที่ทำให้สามารถติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้กาวหรือเครื่องมือพิเศษ แปด พื้น SPC มีความแข็งแรงและทนทาน ด้วยแกนกลางหนาขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแข็งแกร่ง ทนทานต่อทุกสภาวะ รับแรงกระแทกได้ดี เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีการใช้งานหนัก และทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติเด่นที่ทำให้เป็นวัสดุปูพื้นที่ได้รับความนิยมที่เหนือกว่าของพื้น SPC SMARTMATT ครับ